สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะ เวลาเราซื้อขายรถยนต์กันเนี่ย ทำไมแค่ตกลงเซ็นสัญญาซื้อขายกัน กรรมสิทธิ์หรือความเป็นเจ้าของรถมันถึงโอนไปให้คนซื้อทันทีเลย ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ไปทำเรื่องโอนเล่มทะเบียนที่กรมขนส่งเลยด้วยซ้ำวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันให้เคลียร์ค่ะ โดยอิงจากหลักกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แบบเข้าใจง่ายๆสำหรับคนทั่วไป ให้หายสงสัยกันไปเลยค่ะ เริ่มคำถามแรกเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาซื้อขายของทั่วๆไป กรรมสิทธิ์มันโอนกันตอนไหนตามกฎหมายคะ
ครับ ตามหลักกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เลยนะครับโดยเฉพาะในมาตรา 458 เนี่ยเขากำหนดไว้ชัดเจนเลยครับว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ซื้อขายกันเนี่ยมันโอนไปยังผู้ซื้อตั้งแต่ตอนที่ได้ทำสัญญาซื้อขายกัน
อ๋อ คือแค่ตกลงกัน
ใช่ครับ พูดง่ายๆคือแค่ตกลงกันเสร็จเด็ดขาดว่า ซื้อนะ ขายนะ ตกลงราคากันได้ สัญญามันเกิดแล้ว กรรมสิทธิ์ก็โอนทันทีเลยครับ ไม่จำเป็นต้องรอส่งมอบรถ หรือว่าต้องไปทำเอกสารจดทะเบียนอะไรก่อนในแง่ของตัวสัญญาซื้อขายนะครับ
โอ้ น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าหลักจริง ๆ คือตกลงปุ๊บ โอนปั๊บ แต่เอ๊ะ ที่คนส่วนใหญ่ยังอาจจะสับสน โดยเฉพาะกับรถยนต์เนี่ย ก็คือความคิดที่ว่าต้องไปโอนเล่มทะเบียนที่ขนส่งก่อน ถึงจะเป็นเจ้าของรถแบบสมบูรณ์จริง ๆ แล้วแบบนี้มันมีทรัพย์สินประเภทอื่นไหมคะ ที่กฎหมายเขากำหนดเงื่อนไขไว้ต่างออกไปว่า ต้องทำมากกว่าแค่ตกลงกันกรรมสิทธิ์ถึงจะโอนนะคะ
มีครับ มีทรัพย์สินบางประเภทที่กฎหมายเขากำหนดไว้เลยว่า การโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยจะต้องทำตามแบบพิธี คือต้องทำเป็นหนังสือ แล้วก็ต้องไปจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วย
อ๋อเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
หลักๆเลยก็คือ อสังหาริมทรัพย์ครับ
อ๋อ พวกที่ดิน บ้าน คอนโดอะไรแบบนี้
ใช่ครับผม แล้วก็มีสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษอีก 3 อย่าง คือเรือที่มีระวางตั้งแต่ 5 ตันขึ้นไป แล้วก็แพ แล้วก็สัตว์พาหนะ
สัตว์พาหนะ เช่น ช้างม้า วัวควายเหรอคะ
ใช่ครับตามที่กฎหมายกำหนดไว้ พวกนี้แหละครับที่ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ แล้วสำคัญมากคือถ้าไม่ทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดเนี่ย ตามมาตรา 456 ก็บอกว่าสัญญาซื้อขายนั้นจะเป็นโมฆะทันที
โมฆะคือไม่มีผลเลยเหรอคะ
ครับไม่มีผลผูกพันใด ๆ ตามกฎหมายเลย เสียเปล่าไปเลย แล้วผลที่ตามมาก็คือกรรมสิทธิ์ไม่โอนครับผม
เข้าใจแล้วค่ะสำหรับกลุ่มที่ต้องจดทะเบียน ทีนี้กลับมาที่รถยนต์ของเราบ้างทำไมรถยนต์ถึงไม่เข้าข่ายนั้นล่ะคะทำไมกรรมสิทธิ์ถึงโอนได้เลยแค่ตกลงซื้อขายกัน
อ๋อ เพราะว่ารถยนต์ทั่วไปเนี่ยครับ ในทางกฎหมายแล้ว ก็ถือว่าเป็นแค่สังหาริมทรัพย์ธรรมดา
สังหาริมทรัพย์ธรรมดา
ครับ คือเป็นทรัพย์สินที่เคลื่อนที่ได้ทั่วไป ซึ่งมันไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ หรือกลุ่มสังหาริมทรัพย์พิเศษ 3 อย่างที่ว่าต้องจดทะเบียนเมื่อกี้นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เหมือนเราซื้อขาย โต๊ะ เก้าอี้ โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้แหละครับ
อ๋อ เหมือนซื้อของใช้ทั่วไป
ใช่ครับ ซึ่งกรรมสิทธิ์ของพวกนั้นก็โอนทันทีที่เราตกลงซื้อขายกันจ่ายเงินรับของจบเลยครับ กรรมสิทธิ์ไปแล้ว ดังนั้นการซื้อขายรถยนต์ก็เลยอยู่ภายใต้หลักการทั่วไปตามมาตรา 458 นั่นแหละครับ คือกรรมสิทธิ์โอนทันทีเมื่อมีการตกลงทำสัญญาซื้อขายกันเกิดขึ้น
โอเคค่ะ ชัดเจนเรื่องหลักกฎหมายแพ่งเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์แล้ว ทีนี้แหละค่ะคำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้จริง ๆ ก็คือ แล้วการที่เราต้องไปโอนเล่มทะเบียนที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะในเมื่อเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถตามกฎหมายแพ่งไปแล้วตั้งแต่ตอนเซ็นสัญญาซื้อ แล้วทำไมยังต้องไปทำขั้นตอนนี้อีกมันสำคัญยังไงคะ
ครับการโอนเล่มทะเบียนที่ขนส่งเนี่ยต้องแยกกันนะครับ มันเป็นเรื่องของการดำเนินการทางทะเบียน หรือทางธุรการตามกฎหมายอีกฉบับ คือพรบรถยนต์ มันไม่ใช่ขั้นตอนของการโอนกรรมสิทธิ์ตามความหมายของกฎหมายซื้อขายในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เราคุยกันตอนแรก
อ๋อ คนละส่วนกัน
ใช่ครับ วัตถุประสงค์หลักๆของการไปโอนเล่มที่ขนส่งเนี่ยก็เพื่อใช้เป็นหลักฐานยืนยันกับบุคคลภายนอกนะครับ
บุคคลภายนอก เช่นใครบ้างคะ
ก็เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือ บริษัทประกัน หรือแม้แต่คนอื่นๆทั่วไป ว่าใครคือผู้ที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถตามทะเบียนมีสิทธิ์ครอบครองขับขี่ใช้รถคันนั้น อย่างถูกต้องตามกฎหมายรถยนต์ พูดง่ายๆก็คือกฎหมายซื้อขายแพ่งทำให้เราได้กรรมสิทธิ์มา ส่วนการโอนเล่มทะเบียนคือการไปแจ้ง หรือบันทึกสิทธิ์ที่เราได้มาเนี่ยให้มันปรากฏในเอกสารราชการคือเล่มทะเบียนรถยนต์
เพื่อให้คนอื่นรับรู้แล้วก็ใช้อ้างอิงได้
ถูกต้องครับ มันเป็นการทำให้สิทธิ์ของเราสมบูรณ์ในทางทะเบียน ในทางปกครอง เพื่อใช้อ้างอิงกับคนอื่น กับหน่วยงานราชการ ไม่ใช่ตัวกำหนดว่ากรรมสิทธิ์โอนหรือไม่โอนตามสัญญาซื้อขายอ้อแล้วก็อีกอย่างนะครับ ในแง่สัญญาซื้อขายเนี่ยพอตกลงกันกรรมสิทธิ์โอน ผู้ซื้อก็มีหน้าที่รับมอบรถไปตามสภาพที่เป็นอยู่ในตอนนั้นด้วยนะครับ
สรุปง่ายๆก็คือ สัญญาซื้อขายรถยนต์เนี่ยมีผลให้กรรมสิทธิ์โอนไปทันทีเลยตามกฎหมายแพ่งมาตรา 458 ส่วนการไปโอนเล่มทะเบียนที่ขนส่ง เป็นเรื่องทางทะเบียนที่ต้องทำตามกฎหมายรถยนต์ เพื่อยืนยันสิทธิ์ของเรากับคนอื่นๆ แล้วก็ให้มันถูกต้องตามระเบียบราชการใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับชัดเจนตามนั้นเลย แต่ผมขอฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือถึงแม้ว่าตามหลักกฎหมายแพ่ง กรรมสิทธิ์มันจะโอนไปแล้วตั้งแต่ตอนเราทำสัญญาซื้อขายกันจริง แต่ว่าการไปดำเนินการโอนชื่อในเล่มทะเบียนให้เรียบร้อยเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ อย่าละเลยเด็ดขาด
ทำไมเหรอคะ
เพราะในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้เจ้าเล่มทะเบียนรถยนต์นี่แหละครับ คือหลักฐานที่ดีที่สุด ชัดเจนที่สุดที่เราจะใช้ยืนยันความเป็นเจ้าของของเรากับบุคคลภายนอก หรือกับหน่วยงานราชการต่างๆ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างเช่น รถหาย หรือว่ารถไปเกิดอุบัติเหตุ หรือมีข้อพิพาทอะไรเกี่ยวกับรถขึ้นมา
การที่เรามีชื่ออยู่ในเล่มทะเบียนอย่างถูกต้องเนี่ยจะเป็นกรอบป้องกันสิทธิ์ของเราได้ดีที่สุดเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นหลักฐานสำคัญทางปฏิบัติจริง
ครับ ดังนั้นทำสัญญาเสร็จก็ควรจะรีบไปดำเนินการโอนทะเบียนให้เรียบร้อย อย่าทิ้งไว้นานครับผม
โอ้โห วันนี้ได้ความรู้เรื่องกฎหมายใกล้ตัวที่บางทีเรามองข้ามไป ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ
และสำหรับคุณผู้ฟังนะคะ ที่สนใจเกร็ดความรู้ทางกฎหมายดีๆ แบบนี้ หรืออยากจะติดตามแนวข้อสอบหรือว่าข้อกฎหมายอื่น ๆ ที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เลยค่ะ ที่เพจชื่อว่าฏีกาเก็งนะคะ มีข้อมูลความรู้ทางกฎหมายที่ย่อยง่าย ๆสำหรับคนทั่วไปไม่จำเป็นต้องเรียนกฎหมายมาโดยตรงก็เข้าใจได้ รออยู่เยอะเลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ